ทุกคนวันนี้ผมจะมาสร้างแคลนแล้วนะทุกคน นี่ สร้างแคลนชั้นหนึ่งพันผมจะมาสร้างละ ผมจะตั้งชื่อแคลนว่าอืมสายฟรีที่จริงใจแล้วกัน สายฟรีที่จริงใจ สายฟรีที่จริงใจ จริงใจ โอเค สายฟรีที่จริงใจ ภูมิภาคจะเลือกเป็นประเทศไทยเลยนะทุกคน T H A I L L T ไหนเอ่ย L A N O P Q R S I S T ไหน นี่ Thailand โอเค เลือก ชื่อย่อของแคลนผมจะตั้งเป็น อืม ชื่อย่อของแคลน อืม อุ้ย เอาใหม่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 ชื่อย่อแคลนเป็น อืม ผมจะเอาเป็นภาษาไทยนะ อืม อืม K I T K I T แล้วนะครับทุกคน โอเค จะได้รู้ว่าแคลนผมนะ I Thailand เลือกสร้างแคลน โอเค ตอนนี้เราสร้างแคลนที่เรียบร้อยนะทุกคน อืม ถ้าใครอยากจะเข้า ผมจะเพิ่มสมาชิกยังไงเนี่ย เพื่อนของฉัน อืม วิธีเพิ่มสมาชิก อ๋อ ใช่ แอดผมมาได้เลยนะ คำขอและคำเชิญ นี่ผมจะทิ้ง ไอ ดี ไว้ให้ นี่เลยนะทุกคน ไอ ดี ผม โอเค สำหรับ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะทุกคน ผมจะมาสร้างแคลนเพื่อให้ทุกคนเราอยู่ด้วยกันนะทุกคน อย่าเพิ่งไปไหนนะทุกคน อยู่กับผมก่อน อย่า ผมได้สร้างแคลนเป็นที่เรียบร้อยใน อี พี นี้ อี พี นี้ก็จบแค่นี้แล้วกันทุกคน เออ มันไม่ใช่ อี พี ด้วยซ้ำนี่หว่า มันเป็น เอ่อ วิดีโอสั้นๆ ให้ผมจะมาสร้างแคลนให้ทุกคนนะทุกคน โอเค สำหรับ อี พี นี้ก็ ไม่ใช่ อี พี สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่มารับชมทุกคน